และในวันนี้ทุกคนครับพวกเราจะพาทุกคนมาทัวร์ map กบเลี่ยนหลามล่าสุดกันนะ
โอ้โห
โอ้
จากแต่ก่อนที่เกาะเล็กๆแต่ตอนเนี้ยเกาะโคตรใหญ่เลย
อ๋อ ใหญ่จริงแหม่
เหมาะสมกับเป็นแมปอันดับหนึ่งของ Roblox จริงๆเลย
จริงเลยโคตรเหมาะเลย
ที่สำคัญเห็นเจ้ากบยักษ์ตรงนั้นหรือเปล่าทุกคน
อุ้ยอันนั้นคือเป็นมินิเกมใหม่นะทุกคนคะผมเชื่อว่าอาจจะมีคนที่ยังไม่เคยเล่นนะทุกคนลองมาเล่นกันดูได้นะตรงส่วนนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆนี่ทุกคนก็คือเป็นส่วนที่เราจะสามารถซื้อชุดตรงนี้ได้นะเว้ยนี่ตามนี้เลย
ว้าวมาเป็นชุดแบบนี้เลยเรียงกัน
ใช่
อันนี้เป็นหมวดหมู่ชุดสูททุกคนครับและนี่ก็เป็นแบบชุดนอนประมาณนี้ตามหมวดหมู่เลยนะทุกคนส่วนต่อมาคือในล็อบบี้นี้จะมีเพลงให้เราได้ฟังด้วยแต่ว่าผมไม่ได้เปิดไว้เนี่ยเราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะทุกคนขวาล่างนี้เลยนะ
ถ้าไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรก็เข้ามาฟังเพลงได้นะทุกคน
ใช่แล้วก็นั่งคุยได้ด้วย
คนดูก็จะบอกว่าถ้าอยากฟังเพลงก็ไปฟังที่ YouTube ดีกว่าและตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่มาใหม่ล่าสุดเลยทุกคนก็คือเป็นส่วนมินิเกมของกบโกวานั่นเองนะ
เล่นดูอันดับหนึ่งตอนนี้สิพวกนายเล่นไปถึง42รอบเลยนะชนะนะ
แหว
ว้าว
ว ผมอาจจะมีการแจก Robux ให้กับคนที่อยู่ต้นๆนะเว้ยนี่ตามนี้เลยเว้ยเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นมินิเกมกบโกวากันด้วยทุกคนครับบอกเลยว่าวันนี้มาสั้นๆนะแต่ว่ามายาวๆอะไรไหม
อะไรของนายเนี่ยเจ้าก็
จะสั้นหรือจะยาวเนี่ย
คือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วเพราะแมปมีแค่นี้ไง
<laughs> งั้นเราไปเล่นกบโกวากันเลยดีกว่าจะเกิบ
แต่อย่างนึงต้องบอกเลยนะว่ากบโกวานี่คือฉันคิดเองกับหัวเลยนะไม่ได้ไปก๊อปปี้เกมไหนมาเลยนะเว้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ฉันเชื่อไม่เคยมีเกมไหนชื่อกบโกวามาก่อนเลยอ่ะ
จริง
แนวนี้คือไม่เคยมีใครทำบนโลกใบนี้ฉันทำคนแรกเลยฉันบอกไปเลย
ได้ inspiration มาจากการติดรถไฟแดงไง
มาทุกคนเราลองมาเล่นดูดีกว่ากบโกวาตัวนี้เลยนะเข้ามาเลยพวกนาย20 คนนะไว้รอบหนึ่งนะ
โอ้แป๊บเดียวเต็มแล้ว
โอ้ยโอ้ยเต็มเลยเต็มเลย โอ้ย้
โอ คาซีน
โอ้คาซีสุดเท่
โอ้ยเท่จริง
ว้ย อะไรมันมีเสียงเพลงเราปิดเพลงด้านขวาดีกว่าเพื่อการลิขสิทธิ์ นี่ถ้าเกิดว่าเดินได้จะเป็นแบบคำพูดเดินหน้าแล้วก็เป็นไฟสีเขียว
ตายเป็นเบื่อเลย
โอ้ยโหดเหมือนเดิมเลย
พยายามเดินพยายามเดินนี่เหลือ2 คนตอนนี้
หยุด
โอเค
โอ้ฉลามตาย
คือคนที่ตายทุกคนครับสามารถเกิดใหม่ได้ตลอดเวลานะแต่ว่ามันจะมีเวลาจำกัดตรงนี้เว้ยต้องอย่าพยายามอยู่จนเวลาหมดอ่ะ
ฉันมาแล้วตะกบฉันมาแล้ว
ไอ้เหลือฉันคนเดียวเลย
ฉันขอหยุดเลยละกันเอา
เราเล่น safe safe เรา safe safe
ไปซี่ตะกบ
โอเค
เฮ้ยหยุดแล้ว
ขอหยุดก่อนเลยตรงนี้
แม่หยุดเดินหยุดแล้ว
จะกบเราไม่ทันแน่เลย
มาเวลาเหลือ30 วิเราต้องเสี่ยงไว้แบบเดินไกลๆหน่อยเว้ย
งั้นก็วิ่งเลยละกันทางงานไปเลย
เดินไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย
เฮ้ย
มาลองดู
หยุดก่อนเลยตรงนี้
ไม่หยุด
ไม่ จะเกิด
เจ้ากบ
โอ้ฉลามเนี่ยยังไม่ตายวะต้องมาลองดู
ไม่นายเซียนกันไปปะเนี่ยฉลาม
10 กว่าวิ
ที่หนึ่งต้องเป็นของฉันว่า โอ้ยเกือบแล้วไง
โอ้โหมัวแต่มองนายฉันลืมมองไอ้ไฟเขียวไฟแดงเลย
เอาเลยฉลามเอาเลย
เฮ้ย3 2 1
ทันไหม
ไม่ทัน
อ้าว
เหยียบเส้นสีแดงแต่ยังไม่ผ่านนะ
โอ้
โอ้โน
ยทำไมมันยากจะมาเพราะเจ้าของเกมมาเล่นเองเนี่ย
พวกนายดูสิห้อง-10นี่คืออะไรเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวคืออะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นโอเคช่างมันเถอะ ทุกคนลองให้ความเห็นนะว่าตัวกบโกวานี่คือมันน่ารักหรือว่าน่ากลัว
ฉันว่าน่ารักเกินจะเกิบ
ครั้งนี้ผมจะลองเดิน safe safe ทุกคนคือหยุดก่อนที่เจ้ากบโกวาจะบอกว่าหยุดนะ อ่ะหยุดเลยหยุดเลยอย่าดันสิ
ไม่มีใครตายเลยอ่ะ
แต่ละคนเริ่มเรียนรู้ได้ไงว่าเราควรหยุดยังไงอ่ะหยุดก่อนเลยหยุดก่อนเลยดีกว่าคือตายรอบนึงนี่คือโอกาสชนะก็น้อยลงเรื่อยๆนะทุกคน อ้าว
มีคนตายข้างฉันเลย
โอ้ตายกันเพียบเลย
โอ้ยกบโกวามันแสบมาก
โอ้เหลือฉันคนเดียวแล้วเนี่ย
เอเลี่ยนนายจะต้องเป็นฮีโร่นายเราชนะให้ได้นะเว้ย
ฮีโร่นะ
อ้าว
พวกเราไปไม่ทันแล้วแน่เลยอ่ะ
หมดโอกาสแล้ว
เอ้าเอเลี่ยนนายก็ตายแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
ตายดิ
<laughs> ผมบอกแล้วว่านี่คือบอสกบโกวาที่โหดที่สุดในประเทศไทย
ฉันหยุดก่อนเลยละกันนะ
ขอถามก็ว่าวันนี้จะชนะกี่โมง
พวกเราต้องชนะโชว์คนดูให้ได้นะเว้ย
ถ้าชนะโชว์ดูให้ได้ทุกคนโอเคหยุด
ฉลามตายแล้ว
เราไม่น่าถึงเส้นชัยแล้วแหละดูเนี่ย
หมดโอกาสแล้วแหละจะเกิด
แล้วว่าแต่ที่หนึ่งบกดาเนี่ยเขาวิ่งไปได้ยังไง40กว่ารอบแล้วเนี่ย
เขาเก่งมากเลยนะ
อย่าอ๋อโอเคเวลาหมดที่หนึ่งที่ติดกระดานนะคนครับฉันขอภาวนาว่าเขาจะไม่ได้เล่นโปรนะเว้ย <laughs> เดี๋ยว save ดีกว่า save ดีกว่าหยุดเลยหยุดเลยไม่เดินไม่เดิน
เฮ้ย
ฉันจะไม่ประมาทรอบนี้ เดินได้
ค่อยๆเดินไม่โลภไม่โลภ
หยุดเลยหยุดเลย
ไม่โลภ หยุดเลย
คนประมาทก็จะตายไป อ่ะ
เออใช่
นี่เดินเลย หยุดเลยหยุดเลย
ไม่ประมาท
โอเคเพราะเรายังรอดอยู่เพราะเราต้องเข้าเส้นชัยได้ในรอบนี้นะ
ได้เลย
โอเค
นี่เดิน safe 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 เดินแล้วก็ตาม safe เราเลยเราอยากอยู่ตรงไหนก็หยุด
ไม่ประมาท
ไม่ประมาทไม่ประมาทเราแค่อยู่ก่อนที่มันจะหันมาแค่นั้นก็จบแล้วเกมนี้
ฉันไม่ประมาทเด็ดขาด
หยุดเลย
โอ้ยนานมาก
ฉันว่านะถ้าเราเดินปลอดภัยเราทันแน่นอนเลยอ่ะ
ทันแน่นอนนี่เราเดินปรับให้ตามเส้นเราหยุดไปเลยละกัน
ตามไปเลยอะไร
ไอเล่นนายน้ำเหมอเฮ้ย
โอ้ฉันกำลังจะโดนแสงแล้วโดนจู่
หยุดเลยละกัน
ๆฉันไม่ประมาทแล้ว
เฮ้ยคนที่จะแซงนายตายไปแล้วเอเลี่ยน
เอ้ยฉันที่หนึ่งแน่นอนแบบนี้
แม่วิ่งเลยเลย30 วิชิวๆมาชิวๆมา
ขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยจัด
อย่ายาวเกินอย่ายาวเกิน
โอ้ย
เข้าเส้นชัยแน่นอนเลยตานี่
ยาฮู
แม่ เข้าเลยเข้าเลยฉันต้องหยุดก่อนฉันต้องหยุดก่อน
เย
โอ้โห้ มีการชนะของอินเนอร์และฉลาม10 วิวะ
จะกบรีบวิ่งเลยใส่สุดเลยจะกบใส่สุดเลย
วิ่งยาวเลยจะวิ่งยาวเลย จะวิ่งยาวเลยจะวิ่งยาวเลย
เอ้ย
ลาก่อนนะโงกุลคนนั้น
แม่
เดี๋ยวครั้งหน้านะทุกคนครับจะมีมินิเกมอะไรก็รอติดตามชมนะแล้วก็จะมีอะไรอัปเดตในแบบนี้รอติดตามชมกันด้วยอย่าลืมกดไลค์แบบนี้ให้ผมด้วยนะทุกคนครับ
มีอะไรให้เล่นแล้วนะไม่ใช่แค่มายืนเฉยๆแล้วนะ
ถูกต้อง
ผมใบ้ให้ว่าอนาคตจะมีจุดที่เราสามารถนั่งชิลแล้วก็คุยกับเพื่อนๆได้นะทุกคนอนาคตนะ
ตอนนี้ฉันว่าก็นั่งชิวพอแล้วนะเนี่ย
บอกเลยนะพวกนายรู้จักแมปจุดพักใจไหมวะรู้จักไหม
อ๋อรู้จักอยู่นะ
ฉันจะทำมาแข่งกับแมปนั่นแหละ
โอ้
ส่วนของนายก็เป็นจุดพักกบไงเจ้ากบ
แต่อย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือใครมีความสามารถในการสร้างเกม Roblox นะทุกคนครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะทุกค น